ហើយបើកម្ពុជាបិទខ្ញុំសូមប្រកាសបើកម្ពុជាបិទអត់មានបើកវិញនៅច្រកហ្នឹងពេលដែលឯងបើកទេគឺបិទរហូតទាល់តែទូទាំងព្រំដែនទាំងមូលបើកបានបើកបានបើកបាន។
บ้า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 ใครบ้าวะ ก็บ้ากันทั้งหมดนี่แหละเพ่ แม่ช่วงนี้ลูกพี่คุณมาเน็ตเน็ตเอาใหญ่เลยนะมึงเดินไส้ปลาไส้ทั่วประเทศเขมรเลยช่วงนี้ แล้วเขาปราศรัยพูดถึงเรื่องอะไรบ้างเพ่ มึงก็ไปถามไอ้จาร์ดมันดิ อ้าวนึกว่าพี่เหมียวรู้นี่ เฮ้ยจาร์ดช่วงนี้คุณมาเน็ตเน็ตเขาพูดเรื่องอะไรบ้างวะ เรื่องแรกก็คือเรื่องนี้เลยนะ นายกรัฐมนตรีประจำประเทศขโมยหัวแค หรือมีชื่อภาษาอังกฤษว่าประเทศแคมโบเดียหัวเคนั่นเอง ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กเอาไว้ว่า ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาคืนนี้ก็คือเที่ยงคืนที่ผ่านมานะข้าพเจ้าต้องระงับการเข้าน้ำมันและก๊าซจากประเทศไทยโดยสิ้นเชิงโดยบริษัทจัดจ่ายน้ำมันในประเทศกัมพูชาได้มีความสามารถในการเข้าน้ำมันและก๊าซจากแหล่งอื่นๆเพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการบริโภคในประเทศของประชาชนแม้จะเป็นเดือนเป็นปีหรือว่าตลอดไปก็ไม่มีปัญหานะเราหาน้ำมันมาใช้ในประเทศของเราได้อย่างแน่นอนโดยเริ่มต้นตั้งแต่เที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปนะในการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซทั้งหมดของประเทศไทยพวกเราจะหยุดใช้ทั้งหมดของพวกเสียมนะ โดยสมองอันฉลาดปราดเปรื่องของเราถ้าประเทศของเรานั้นหยุดนำเข้าก๊าซธรรมชาติหรือว่าน้ำมันจากประเทศไทยซึ่งประเทศกัมพูชาของเรานั้นนำเข้าน้ำมันจากประเทศไทยเป็นรายใหญ่ที่สุดนะในความคิดของเขานะ น้ำมันพวกเสียมจะขายไม่ออกและก็เจ๊งอย่างแน่นอนเลยอ่ะสุดยอดไปเลยมาดูสิว่าถ้าไม่มีประเทศกัมพูชาซื้อน้ำมันพวกเสียมพวกเสียมจะขายน้ำมันให้กับใครอ่ะนะมันสมแล้วที่เรานั้นเป็นนายกรัฐมนตรีเขมรความคิดของเรานั้นมันสุดยอดไปเลยอ่ะ พี่เหมียวคิดว่าไงเพ่ประเทศเขมรจะไม่นำเข้าน้ำมันและก็ก๊าซจากประเทศไทยแล้วนี่ล่ะใช่เพ่ ยายกลัวจุง พี่เหมียวกลัวจริงๆเหรอเพ่เฮ้กูประชด พี่เหมียวเพ่ทำไมคนเขมรเขาชอบคิดว่าประเทศไทยขาดประเทศเขมรไม่ได้เลยนี่จะเป็นจะตายขาดเขมรไปแล้วเธอจะรู้สึกอะไรแบบนี้เพ่ ก็เหมือนดังคำพระที่เขาพูดเอาไว้อะ พระก็พูดว่าอะไรเพ่ โกรธคือโง่เขมรคือบ้า กลัวคือโง่โมโหคือบ้าแล้วเปล่าเพ่ โลเทสโลเทสหุ่นกวย โอ้ยแซบหู เอ็งไปซื้อโทรโข่งบริจาคผู้ใหญ่บ้านสักทีเด้หมาแต่ละทีหูแทบแตกเฮ้ย โลเทสโลเทสหุ่นกวยเอานะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเมียงพระทุกท่านนะก็ผมผู้ใหญ่บ้านประจำบ้านหนองปูดิบอีปิอีปิขแมนะ ผู้ใหญ่บ้านมันย้ายหมู่บ้านอีกแล้วฮะวันนี้ก็มีข่าวด่วนแจ้งกันให้ทราบนะณขณะนี้สภามั่นคงแห่งชาติสูงสุดของประเทศอิหร่านนะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะปิดช่องแคบฮอร์มุซเพื่อจะตอบโต้ปฏิบัติการทิ้งบอมของสหรัฐอเมริกาดีหรือไม่นะถ้าประเทศอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุซจริงๆน้ำมันและก็ก๊าซทั่วโลกแพงขึ้นหูฉี่อย่างแน่นอนเลยนะและไอ้พวกประเทศบ้านหน้าบ้านโหนกว่าจะหาน้ำมันจากแหล่งอื่นนะเอามาใช้เองอะนะจะต้องเจอราคาอย่างแสนแพงแน่นอนเลยนะ แม่พ่อคนเก่งแห่งอาเซียนน่าทอดซี่เลยนะมึง มีน้ำมันให้ใช้ดีๆไม่ชอบไม่เอาอยากจะหาน้ำมันก๊าซธรรมชาติแหล่งอื่นๆใช้เองคุณมึงจะเจอราคาโคตระมหาแพงอย่างแน่นอนสุดยอด จบแถลงการเรื่องอิหร่านจะปิดช่องคลอดช่องแคบนี่ ที่โลโลน้ำมันแพงแน่นอนสมน้ำหน้าตัดสินใจอะไรไม่ดูโลกเขาบ้างผมไม่โง่แล้วใครจะโง่บ้าบอ <laughs> ประกาศซะใหญ่โตเลยนะมึงจะหยุดเข้าก๊าซและน้ำมันของประเทศไทยกลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนี่ ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยตรงด่านชายแดนสระแก้วนะก็ได้แก้เผ็ดเขมรอีกครั้งด้วยการสั่งห้ามรถเข็นตั้งแต่สองล้อขึ้นไปและรถมอเตอร์ไซค์ที่มีป้ายทะเบียนเขมรห้ามเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเอ่อรถไม่มีล้อเข้าได้ไหมพี่เหมียวพูดแรงพี่พี่ โทษโทษสมองมันลวนไปหน่อย จากคำสั่งประเทศไทยที่ออกไปนี้มันก็เลยทำให้เราประชาชนชาวเขมรตามชายแดนนั้นอดเข้ามาซื้อน้ำมันจากประเทศไทยไปขายต่อนะ งานนี้เราจะได้เห็นคนเขมรเดินไปเดินมาตามวิถีชนบทชาวเขมรโบราณอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าจำแน่ ต่อมานายกฮุนมาเนตเนตนายกรัฐมนตรีประจำประเทศขโมยแคร์จึงได้ออกมาตอบโต้ประเทศไทยที่ปิดด่านแล้วก็ห้ามรถจากประเทศเขมรเข้ามาในประเทศไทยโดยนายกฮุนมาเนตเนตก็ได้พูดประมาณว่า ฮุนมาเนตเนตเตือนประเทศไทยหากประเทศกัมพูชาของเรานั้นจะปิดชายแดนใดเราจะปิดเป็นการถาวรเลยนะแล้วถึงตอนนั้นอย่ามาเจรจาละกันแต่ปัญหานี้แก้ง่ายๆเลยนะก็แค่ให้ทางประเทศไทยนั้นเปิดชายแดนแล้วเราก็จะเปิดตามในเวลาต่อมานะแต่ถ้าเราปิดชายแดนประเทศกัมพูชาแล้วเราก็จะปิดถาวรเลยอ่ะพอถึงตอนนั้นฉันก็จะไม่คุยแล้วนะจ๊ะเฮ้อ สาธุ พี่เหมียวสาธุขอให้เขมรเปิดด่านละเพ่เฮ้ ขอให้ปิดด่านชายแดนตลอดกาลนานเถินสาธุอีกรอบ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องดราม่านะที่ปราสาทตาเมือนธมในประเทศไทยนะ เออเรื่องเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วพวกเขมรเขาจะเพื่ออะไรของเขาวะนะ โดยทางประเทศเขมรนั้นได้บอกประมาณว่ามันคือการกระทำของทหารในประเทศไทยที่ให้นักปั่นจักรยานหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะนะเข้ามาในบริเวณปราสาทตาเมือนธมของประเทศไทยย้ำว่าของประเทศไทย โดยไม่บอกและก็ไม่แจ้งเจ้าหน้าที่กัมพูชาเจ้าหน้าที่ทหารให้ทราบนะ ฮะ มันจึงการเป็นละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานั่นเอง ฮะได้เหรอวะ คือนะตอนเนี้ยปราสาทตาเมือนธมมันเป็นของประเทศไทยแล้วก็อยู่ในเขตประเทศไทยไม่ใช่เหรอแล้วทางประเทศไทยของเราก็เป็นคนใจดีใจดีให้ทหารเขมรนักท่องเที่ยวเขมรขึ้นมาไม่ใช่เหรอ ใช่พี่ แล้วนักท่องเที่ยวกลุ่มเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบคนเขาก็เป็นคนไทยแล้วเขาไม่มีสิทธิ์เที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยเหรอวะ แล้วอย่างที่สองนักท่องเที่ยวที่จะเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยแล้วมันเป็นธุระหน้าที่อะไรถึงต้องไปแจ้งเขมรให้ทราบด้วยวะ ไม่รู้เหมือนกันพี่ แผ่นดินก็เป็นดินตูสถานที่ท่องเที่ยวก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของตูแต่การเข้ามาเที่ยวในบ้านตูต้องขออนุญาตเขมร กวย ต่อมาทางกระทรวงกลามะพร้าวเขมรจึงได้โพสต์ชี้แจงมายังประเทศไทยนะใจฟาร์มมีอะไรบ้างนั้นก็ไปหากันดูเองแล้วกันนะแต่มีตอนหนึ่งในใจฟาร์มนั้นได้อธิบายแล้วก็บอกเอาไว้ว่าหลังจากที่ทหารกัมพูชานั้นได้เห็นความผิดปกติดังกล่าวที่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวหนึ่งร้อยห้าสิบคนมาที่ปราสาทตาเมือนธมมานะทหารประเทศกัมพูชาจึงเข้ามาในสถานที่เกิดเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะนะแล้วเขาก็ใช้คำว่าได้เตือนทหารไทย โอ้โหใหญ่โตจังเลยนะพวกมึงไอ้พวกปุ้ยมะม่วง ทหารเขมรจึงได้เตือนทหารไทยว่าอย่าละเมิดข้อตกลงกันอีกอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าข้อตกลงนั้นมีอะไรบ้างนะเท่าที่รู้มาก็มีแค่ห้ามชูธงชาติห้ามร้องเพลงชาติห้ามทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ห้ามลองเล่นเต้นรำบนตัวปราสาทตาเมือนธมนะเท่าที่รู้มาก็มีอยู่แค่นี้ก็ไม่มีข้อไหนที่ห้ามนักท่องเที่ยวของประเทศไทยขึ้นไปบนปราสาทสักหน่อยบ้าบอจริงเชียว เฮ้อคนไทยมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเราก็เป็นกิจกรรมในประเทศไทยด้วยแต่ต้องไปขออนุญาตเขมรก่อนบ้าบอจริงเจียว ถ้าทางประเทศไทยปล่อยพี่แกให้เฮาให้ขู่ฟอๆอยู่แบบนี้นะต่อไปอนาคตข้างหน้าคนไทยจะทำอะไรจะไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยต้องแจ้งเขมรหมดละมั้งเบ้อเบ้อ ประเทศตัวเองเป็นแค่เห็บด็อกแห่งอาเซียนพอคนอื่นเขายอมหน่อยไม่ตอบโต้อะไรหน่อยก็คิดว่าตัวเองนั้นเป็นราชสีห์แห่งอาเซียน คิดว่าตัวเองนั้นสูงค่าสง่างามยังกับพญาอินทรีแต่สภาพตัวเองยังเป็นนกกระแตแต้แวดแต้แวดอยู่เลย เป็นแค่ไส้เดือนชอนชัยดินอยู่แถวนครวัดโดนเอะโดนชี้นักท่องเที่ยวไปวันๆพอเขายอมน้อยอะไรน้อยก็คิดว่าตัวเองนั้นก็เป็นมหางูเห่าชูคอแพ้แม่แบะแม่เบี้ยนี่ ชูคอแพ้แม่เบี้ยคู่ห้อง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 ประเทศไทยไปวันๆงูอะไรมันเห่าห้อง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 เพ่งูเห่า เป็นแค่พวกกินไม้ธรรมดาลิลองดีกับใบก้อนแบ๊เบอ ท่านใดที่เห็นคลิปของเราในช่องนี้กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเด้อ อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับมีเฮงประ